ในคลิปที่แล้วนะครับเราได้พูดถึงโครงการที่มีการจัดซื้อจัดจ้างในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไปแล้วนะครับผมซึ่งก็มีหลายโครงการนะครับ ท่านใดยังไม่ได้ดูนะครับก็สามารถย้อนกลับไปดูได้ที่ลิงก์ด้านมุมบนขวานี้นะครับ แต่สำหรับท่านที่ดูแล้วเนี่ยก็เรามาต่อในตอนที่สองก็คือโครงการที่ อาจจะจัดหาก่อนหน้านี้นะครับแต่ว่าได้รับการรับมอบในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งก็มีหลายโครงการทีเดียวก็อย่างเช่นเราไปที่กองทัพบกครับ กองทัพบกก็มีการจัดหายานเกราะล้อยางจำนวน หกสิบ คันนะครับซึ่งเป็นยานเกราะ stryker มือสองจากประเทศสหรัฐอเมริกาซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็ทยอยรับมอบแล้วก็ทำพิธีมาตั้งแต่เดือนกันยายนปีที่แล้วนะครับปีอ๋อไม่ใช่ปีที่แล้วสิต้องเป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับหรือปี สองพันเก้า แต่ว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาเนี่ยในปีงบประมาณที่ผ่านมาก็มีการทยอย ส่งมอบมายังประเทศไทยหลายล็อตนะครับผมซึ่งก็ยังทยอยส่งมอบอยู่ส่วนการจัดหาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็เป็นการจัดหาอีก ห้าสิบ คันนะครับแล้วก็ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยก็จะมีการจัดหาเพิ่มเติมอีกสำหรับ stryker ในการรับมอบอีกอย่างหนึ่งก็คือรถบรรทุกทางทหารทาท่านะครับผมจำนวน หกร้อยยี่สิบห้า คันนะครับซึ่งเป็นการ ทยอยรับมอบตามสัญญาเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับผมโดยกองทัพบกได้เลือกแบบรถทาท่า แอล พี ที เอ เจ็ดหนึ่งห้า สามสอง ที ซี สี่คูณสี่ นะครับผม โดยเป็นการจัดหาตามโครงการจัดหารถยนต์บรรทุกทางทหารขนาด หนึ่งเศษหนึ่งสี่ ตันนะครับโดยมีมูลค่า หนึ่งพันสามร้อยสามสิบแปด ล้านบาท กองทัพบกก็กำลังแจกจ่ายรถแบบนี้นะครับไปให้หน่วยทหารทั่วประเทศครับ ยานเกราะล้อยาง วี เอ็น วัน ก็เป็นยานเกราะล้อยางอีกแบบหนึ่งที่มีการจัดหามานะครับโดยเป็นการจัดหาจากบริษัทนอรินโคประเทศจีน มีการจัดหามาแล้วในสองระยะก็คือในระยะที่หนึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับจำนวน สามสิบแปด คัน เป็นรุ่นลำเลียงพล สามสิบสี่ คันกู้ซ่อม สอง คันซ่อมบำรุง สอง คันแล้วก็ใช้งบประมาณ สองพันสามร้อย ล้านบาท ในระยะที่สองเนี่ยมีการจัดหาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับจำนวน สี่สิบสาม คันเป็นรุ่นลำเลียงพลแค่ สาม คัน รุ่นเครื่องยิงระเบิด หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร สิบสอง คันรุ่นกู้ซ่อม เก้า คันรุ่นบังคับการ สิบสอง คันรุ่นพยาบาล สาม คันแล้วก็รุ่นซ่อมบำรุง สี่ คันนะครับใช้งบประมาณ สองพันสองร้อย ล้านบาทในระยะแรกเนี่ยกองทัพบกได้รับมอบแล้วเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมานะครับผมเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบ หรือปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี่เองก็กำลังทยอยรับมอบอยู่ จรวดต่อสู้รถถัง Spike เอ็ม อาร์ นะครับโดย เอ่อ เมื่อต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยกองทัพบกมีการจัดหาจรวดต่อสู้รถถังแบบนี้นะครับโดยจัดหา Spike เอ็ม อาร์ เนี่ยเพื่อประจำการในกองพลทหารราบที่หกนะครับผมที่ประจำการในชายแดนฝั่งตะวันออกของประเทศไทยนะครับก็ติดกับกัมพูชา จรวดแบบนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยกองทัพบกมีความต้องการจะจัดหามานานแล้วนะครับแต่ว่าไม่ประสบความสำเร็จในการจัดหา แล้วก็เพิ่งมาประสบความสำเร็จในการจัดหาในล็อตแรกๆก็คือ จัดหา Spike เอ็ม อาร์ แล้วก็เพิ่งจะได้รับมอบเข้าประจำการนี่เอง คิดว่าต่อไปเนี่ยน่าจะมีการจัดหาเพิ่มเติมไปเรื่อยๆจน ทดแทนจรวดเก่าไปเรื่อยๆในหน่วยทหารทั่วประเทศซึ่งน่าจะต้องใช้จำนวนมากพอสมควรแล้วก็น่าจะเป็นการจัดหาในล็อตเล็กๆไปเรื่อยๆครับ เฮลิคอปเตอร์แบบ ยู เอช หกสิบ เอ Refurbished นะครับซึ่งเฮลิคอปเตอร์แบบนี้เนี่ยเป็นการจัดหาจากการใช้ ซากนะครับหรือ เฮลิคอปเตอร์ที่ปลดประจำการแล้วก็คือ ซี เอช สี่สิบเจ็ด ดี Chinook จำนวน หก ลำนะครับไปทำการแลกเปลี่ยนกับเฮลิคอปเตอร์แบบ ยู เอช หกสิบ เอ จำนวน สาม ลำ ซึ่ง ยู เอช หกสิบ เอ เนี่ยที่ ได้รับมาเนี่ยก็ได้รับการปรับปรุงให้มีมาตรฐานใกล้ๆเคียงกับ ยู เอช หกสิบ แอล ซึ่งกองทัพบกมีใช้งานมาแล้วแล้วก็เพิ่งจะได้รับมอบเมื่อกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา สำหรับกองทัพเรือไทยนะครับก็มีการรับมอบอากาศยานไร้นักบินสองแบบด้วยกันนะครับอากาศยานไร้นักบินแบบแรกที่ได้รับมอบก็คือ Camcopter เอส หนึ่งร้อย นะครับซึ่งกองทัพเรือเนี่ยจัดหามาจำนวนสองระบบมูลค่าราวๆหกร้อยล้านบาทนะครับผมโดยเพิ่งมีภาพเปิดเผยว่ากองทัพเรือเนี่ยรับมอบแล้วก็ใช้งานเมื่อไม่นานมานี้นะครับการจัดหา Camcopter เอส หนึ่งร้อย เนี่ยเป็นการจัดหาเพื่อประจำการบนเรือรบนะครับก็ถือว่าเป็น uav แบบแรกของกองทัพเรือที่เป็น uav แบบปีกหมุนแล้วก็ประจำการเป็นหลักบนเรือรบ อากาศยานไร้นักบินอีกแบบหนึ่งครับก็คือ Orbiter สาม บี นะครับซึ่งเป็นการจัดหาอากาศยานไร้นักบินเพื่อใช้ในศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์แห่งชาติทางทะเลหรือว่าศรชลนะครับใช้เป็นหลักแล้วก็เพิ่งรับมอบเข้าประจำการในปีนี้โดย ช่วงหลังเนี่ยศรชลเนี่ยเปลี่ยนโครงสร้างแล้วเป็นหน่วยที่มีกำลังพลประจำการแล้วก็ Orbiter สาม บี เนี่ยก็จะใช้ในการลาดตระเวนทางทะเลนะครับเพื่อค้นหาแล้วก็ลาดตระเวนทางทะเลเพื่อดูการกระทำผิดกฎหมายทางทะเลในภารกิจของศรชลครับ สำหรับกองทัพอากาศนะครับก็มีระบบอาวุธหลายแบบที่ได้รับมอบเมื่อปีที่ผ่านมานะครับก็มีทั้งอากาศยานแล้วก็อากาศยานไร้นักบินนะครับอย่างเช่นอากาศยานเนี่ยก็มีการรับมอบเฮลิคอปเตอร์แบบ เอส เจ็ดสิบ ไอ นะครับจำนวนสามลำโดย เอส เจ็ดสิบ ไอ เนี่ยจัดหามาเพื่อใช้ในภารกิจรับส่งบุคคลสำคัญนะครับแล้วก็เข้าประจำการที่ฝูงบินสองศูนย์หนึ่งกองบินสองลพบุรีนะครับโดยภาพมีภาพปรากฏจากทริปที่ ผู้บัญชาการทหารอากาศไปตรวจเยี่ยมกองบินสองนะครับแล้วก็เราก็ได้เห็นภาพ เอส เจ็ดสิบ ไอ ของกองทัพอากาศเป็นครั้งแรก สำหรับ ระบบอาวุธอีกแบบหนึ่งเนี่ยก็เป็นการรับมอบอากาศยานไร้นักบินแบบ rtaf ยู วัน นะครับแล้วก็เครื่องบินขับไล่ เอฟ ห้า ที เอช โดยทั้งสองโครงการเนี่ย เราว่าที่โครงการแรกก่อนก็คือโครงการปรับปรุงเครื่องบินขับไล่ เอฟ ห้า ที เอช นะครับผมเป็นการ ยืดอายุการใช้งานแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพให้กับ เอฟ ห้า ตัวเดิมนะครับโดยเป็นการติดตั้งระบบเรดาร์แบบใหม่ปรับปรุงระบบคอมพิวเตอร์นะครับเดินสายไฟใหม่เพิ่มอุปกรณ์แล้วก็ เพิ่ม mission คอมพิวเตอร์ใหม่โดยมีการติดตั้งระบบอาวุธใหม่ด้วยนะครับเช่นระบบอาวุธที่เป็นระเบิดนำวิถีลิซาร์ดนะครับแล้วก็ จรวด ไอ อาร์ เอส ที นะครับซึ่งกองทัพอากาศเนี่ยทำการ integrate เข้ากับ เอฟ ห้า เป็นครั้งแรกของโลกเลย นอกจากนั้นก็ยังมีกระเป๋าสงครามอิเล็กทรอนิกส์ Sky Shield นะครับผมโดย งานที่ทำเนี่ยเป็นการทำในประเทศโดยบริษัท อาร์ วี Connect ร่วมกับกองทัพอากาศแล้วก็บริษัทอุตสาหกรรมการบิน ที เอ ไอ นะครับโดย ได้รับเทคโนโลยีแล้วก็ดูแลควบคุมโดยบริษัท Elbit จากประเทศอิสราเอลนะครับผมก็นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีการรับมอบอากาศยานไร้นักบินแบบ อาร์ ที เอฟ ยู วัน เข้าประจำการนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นผลงานการพัฒนาของกองทัพอากาศและบริษัท อาร์ วี Connect เองล้วนๆไม่ได้มีบริษัทต่างชาติเข้ามาเป็นที่ปรึกษาหรือถ่ายทอดเทคโนโลยีหลักนะครับโดย เข้าประจำการจำนวน สิบเจ็ด ลำ ก็ถือได้ว่าเป็นทั้งสองโครงการเนี่ยเป็นผลงานการพัฒนาของคนไทยนะครับแล้วก็ ถือเป็นการปรับปรุงเครื่องบินขับไล่แล้วก็อากาศยานไร้นักบินแบบแรกที่ คนไทยเนี่ยนำเข้าประจำการได้สำเร็จอากาศยานไร้นักบินแบบนี้เนี่ยก็จะประจำการที่กองบินที่จัดตั้งขึ้นใหม่ก็คือกองบินสามนะครับซึ่งจะใช้ในภารกิจฝึกเป็นหลักก่อนที่นักบินเนี่ยจะมีการไป ทำการบินกับอากาศยานไร้นักบินแบบ Aerostar หรือว่า Dominator นอกจากนั้นเนี่ยในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยก็ยังมีโครงการต่อเนื่องนะครับโดยการติดตั้ง จรวดนะครับแบบ แอล เอ็ม เอ็ม นะครับหรือว่า Lightweight Multi-Role Missile บน อาร์ ที เอฟ ยู วัน ซึ่งจะทำให้ อาร์ ที เอฟ ยู วัน เนี่ยกลายเป็นโดรนติดอาวุธแบบแรกของกองทัพไทยได้ อีกหนึ่งหน่วยงานที่มีการจัดหาแล้วก็รับมอบอาวุธเข้าประจำการนะครับก็คือกองบัญชาการกองทัพไทยนะครับซึ่งมีการจัดหาปืนเล็กยาวนะครับแบบ นาแลก ห้าห้าหก นะครับซึ่งเป็นการพัฒนาโดยบริษัท นาแลก Arm Industry ประเทศไทยนะครับซึ่งเป็นอันนี้เป็นของบริษัทคนไทย ซึ่ง นาแลก เนี่ยเป็นบริษัทที่ผลิตกระสุนมาก่อนนะครับผมแล้วก็ได้ขยายลายการผลิตมา ใช้ในการพัฒนาปืนนะครับโดยปืนเนี่ยก็มีการได้รับเทคโนโลยีจากต่างประเทศบ้างแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยก็เป็นปืนที่ทำการผลิตในประเทศไทยแล้วก็ครั้งนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นครั้งแรกที่กองทัพไทยเนี่ยได้รับปืนเล็กยาวเข้าประจำการ แม้ว่าจะเป็นการเข้าประจำการในหน่วยสนับสนุนนะครับหรือหน่วยสารวัตรทหารเนี่ยแต่ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีนะครับที่ ประเทศไทยเนี่ยแล้วก็บริษัทไทยเนี่ยสามารถที่จะพัฒนาปืนเล็กยาวแล้วก็ได้รับการยอมรับผ่านมาตรฐานกมยของกองทัพเข้าประจำการได้ นอกจากนั้นสำหรับสำนักงานตำรวจแห่งชาติเองนะครับก็มีการรับมอบอากาศยานแบบ ดี ซี เอช หก Twin Otter เข้าประจำการจำนวนสามลำนะครับโดย บางส่วนเนี่ยเป็นการติดตั้งทุ่นลอยน้ำด้วยนอกจากจะใช้ในภารกิจโดยสารนะครับก็คาดว่าน่าจะใช้ในภารกิจลาดตระเวนแล้วก็ตรวจการด้วยเพราะว่ามีการติดตั้งระบบ Lynx นะครับซึ่งเป็นระบบสื่อสารแล้วก็ติด SCAR Pod หรือว่า เอส ซี เอ อาร์ Pod ซึ่งเป็นกล้องตรวจการนะครับโดยติดตั้งบน เอ่อ Twin Otter ก็คาดว่าน่าจะมีการนำไปใช้ในภารกิจของตำรวจนะครับเช่นที่เราเห็นในต่างประเทศ ในการจับกุมหรือว่าในการลาดตระเวนสำรวจในที่ต่างๆนะครับผมก็อันนี้ก็ถือเป็นอากาศยานแบบใหม่ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ทั้งหมดนี้ก็เป็นการรับมอบอาวุธแล้วก็ระบบอาวุธนะครับสำหรับหน่วยงานต่างๆในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาก็เป็นการถือว่าเป็นการ recap ในกิจกรรมที่เกิดขึ้นในปีงบประมาณที่ผ่านมานะครับสำหรับปีใหม่นี้นะครับก็ขออวยพรให้ทุกท่าน มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วก็ติดตามกันได้ต่อไปในปีนี้เราจะพาไปดูในที่ต่างๆที่อาจจะยังไม่เคยมีใครพาทุกท่านไปดูนะครับก็รอติดตามกันได้ปีนี้เรามีอะไรดีๆให้ท่านชมแน่นอนครับ